ไปโซลครั้งแรกในชีวิตกับ On Travel Together ห้า วัน สาม คืนในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเจ้าหน้าที่นำตั๋วเครื่องบินมาให้ที่สนามบินค่ะ ตอนนี้เครื่องบิน delay ไป หนึ่ง ชั่วโมง สภาพง่วงมากๆ พวกเราไปสายการบิน เจ ทู Air ใช้เวลาบิน หก ชั่วโมง ตั้งแต่ตีสอง ตอนนี้เวลาประมาณ แปดโมงแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปผ่านตมกันนะคะ อันนี้เราก็ผ่านตมมาอย่างง่ายดายเลยค่ะทุกคน โอ้โห ตอนแรกแบบกังวลมากว่าจะถามอะไรเยอะแยะ นี่พร้อมตอบพร้อมตอบ ปรากฏว่าไม่ถามเลยสักข้อเลย เปิดในหน้าพาสปอร์ตดูนั่นดูนี่ก็ได้เลย ตอนนี้ก็มารอกระเป๋านะคะ
Welcome.
จากนั้นไกด์ก็พาพวกเราขึ้นรถบัสและเล่าว่าทริปนี้มีคนติดตมสองคนด้วยนะ
รอนะครับผมเนาะแต่ว่าขออนุญาตตัดสินใจเลยนะครับเพราะว่าเขาถึงขั้นตอนการตอบคำถามไปแล้วนะครับผมเนาะเอาเงินมาเท่าไหร่เขาถาม
จากนั้นไกด์ก็พาเราไปที่ Aurora Media Show ค่ะ ก็ไปดูความตระการตาในโรงแรมนะคะ ว่าเป็นแสงสียังไง โอ้โห สวยมาก และนอกจากนั้นก็จะมีพวกคาสิโน มีเกมต่างๆให้เล่นด้วย ฉากคือสวยมากไปถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ จากนั้นก็พาไปรับประทานมื้อเที่ยงค่ะ ซึ่งจะอยู่ชั้นสาม และจะบอกว่าข้างล่างนั่นก็คือช้อปปิ้งนะ แต่ว่าเขาจะมาอีกทีตอนวันสุดท้ายค่ะ อาหารที่นี่ก็จะเป็นแบบคล้ายๆหมูชาบูค่ะ ทุกคนบอกว่ากิมจิอร่อยมาก อร่อยจริงๆ จากนั้นไกด์ก็พามาที่พัก Hotel Bridge ค่ะ ทุกอย่างมีครบอาหารเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะนะคะ
วันที่อิสระ
แนะนำว่าให้ซื้อบัตร Climate Card ค่ะ เอาไว้สำหรับเดินทาง subway แนะนำให้ซื้อร้าน จี เอส ยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็เติมเงินในตู้ในสถานีนี้นะคะ เราใช้บัตรเหมาจ่าย สาม วันนะคะ ก็ไปตามสถานีต่างๆได้เลย ไปเที่ยวทุกที่ที่สถานีลงได้ก็ลงไปเลยค่ะ ในย่านฮงแด ฮงกิก ไปทุกที่เลย แล้วก็วันที่สองค่ะ ก็วันอิสระเราก็จะไปในอินชอน ซึ่งปรากฏว่าฝนตกหนักมากไม่ได้ถ่ายรูปเลย แล้วก็ไปเมียงดงค่ะ ก็ติดฝนอีก ไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยค่ะ แล้วก็เลยไปต่อที่ห้องสมุดสตาร์ฟิลด์นะคะ ห้างควิกมอลล์ วันที่สามค่ะ แล้วก็นั่งรถไฟไปเที่ยวคนเดียวอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้าที่เราไปฮงเจียนะคะ เป็นสวนสาธารณะที่ เปรับน้ำเน่ากลายเป็นน้ำดีอย่างเงี้ยค่ะ สวยมาก รู้สึกเขาทำทำดีมากเลยอะ จากที่สัมผัสมาก็รู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญต่อสุขภาพของคนเกาหลีมากเลย เขามักจะมีสวนหย่อมต่างๆแบบเนี้ย ซึ่งทำถึงมาก แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกสถานีหนึ่งค่ะ ที่รู้สึกว่าประทับใจ มีกระเบื้องด้านฉากหลังสวย เช็คอินที่มีตุ๊กตานี่แหละค่ะ แล้วก็ไปวังเคียงบกกุงนะคะ ไปเช่าชุดฮันบก ที่ค้นหาแล้วราคาถูกสุดก็ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ได้แต่งชุดฮันบกนะคะ พร้อมกับเพื่อนรูมเมทนะคะ คุณนุ้ย ถ่ายรูปให้เราได้สวยมาก เดินขาจะลากนะคะ มาเจอตรงจุดนี้ โอ้โห นั่งแช่เท้า มันฟินมาก สบายมาก อากาศดีมาก เจอเหตุการณ์นี้พร้อมกันรู้สึกว่า โอ้โห พักผ่อนหย่อนใจที่ดีมากค่ะ จากนั้นเราก็ไปสถานีตรงจุดที่เดิมนี่แหละค่ะ ก็ทางใต้ข้างล่างก็จะมี L จอ แอล อี ดี ที่ยาวมาก เปลี่ยนภาพไปทุกๆประมาณ น่าจะไม่เกินสามนาทีอะค่ะ วันสุดท้ายวันกลับแล้วนะคะ ก็มาเดินเล่นแถวๆโรงแรมค่ะ ปรากฏว่ามันมีที่สวนสาธารณะอีก ไม่รู้เลยนะเนี่ย ถ้ารู้ก็จะมาเล่นทุกวันแล้ว และเป็นบ้าน อันนี้ก็ไม่ต้องไปไหนไกลเลยค่ะ ถ่ายรูปบ้านเขาได้เลย ได้อายของความเป็นเกาหลีนะคะ ก่อนกลับไกด์ก็พาเรามาที่ร้านสมุนไพรร้านเครื่องสำอางค่ะ ตามโปรแกรมนะคะ ถูกบังคับจะต้องมา ก็แป๊บเดียวค่ะ เสร็จแล้วก็ไปส่งสนามบินอินชอนค่ะ เราก็ใช้พาสปอร์ตนะคะ ออกตั๋วเองได้เลยที่ตู้ค่ะ
ค่ะไกด์ไลออนเยอะมาก
ดีมากค่ะ ดีมากค่ะ แนะนำเลยส่วนนี้ ค่ะ
บายค่ะ
โอเคค่ะ
บอกว่าก่อนขึ้นเครื่องบินค่ะ ก็ถ้าหิวค่ะมาทานร้านนี้นะคะ จะบอกว่าเมนูนี้อร่อยมาก A เมนูเจ็ดค่ะ แนะนำเลย แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเกาหลี บ๊ายบาย